ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยผมแล้วเนี้ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งคราวนี้ผมที่ผมพามาตามหากันนั่นคือ Pancake Robot นะผมหรือว่าหัวเชฟสีดำอันนี้นั่นเองนั้นเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด 5,000 ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของออกไปประมาณ 1,200 ชิ้นเท่านั้นเองครับผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map GUESTYCHAPTER10 นะผมซึ่งหน้าตา map แล้ว quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest นี้นั้นเพื่อน quest UGC ของเพื่อนเนี่ยก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยเขาให้เราสำเร็จ Capture 10 นั้นเพื่อนอันนี้เพื่อนสามารถเลือก map ไปได้เลยผมอ่ะ เลือก map นี้ไปนั้นเพื่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้เราเลือกนะผมว่าใครจะเป็นฆาตกรนั่นเองนะผมอันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกเป็น bot ตรงนี้ได้เลยนั้นเพื่อนโอเคจากนั้นปิดไปอ่ะผมให้เพื่อนวิ่งมาดูตรงนี้ก่อนตรงไหนว่า อ่ะมีไหมไม่มีนั้นเพื่อนมันมีแค่บางตาผมมันจะเป็นรูปหน้าตาฆาตกรนะผมที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูเนี่ยเพราะว่าบางทีนะผมอันนี้เราต้องจำนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะก็ไม่เป็นไรผมไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดไปเจอกันในห้องเลยนะครับอ่ะพอเข้ามานั้นเพื่อนโดย quest ของเราวันนี้นั้นเพื่อนเขาให้เรานะผมทำการตามหากุญแจทั้ง3ดอกนั้นเพื่อนซึ่งใครที่เข้ามาเล่นตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยอันนี้เพื่อนสารภาพมาไซดีๆผมว่าเพื่อนนะผมทำไปกันกี่ชั่วโมงนั้นเพื่อนอ่ะ quest ของเรานั้นเพื่อนขั้นตอนแรกผมที่เพื่อนควรรู้นะผมก็คือการตามหากุญแจนั่นเองนะซึ่งพวกกุญแจเนี้ยผมจะอธิบายคร่าวๆผมเพราะตัวเนี้ยผมรับไปแล้วไงเดี๋ยวผมไปเล่นตัวลองแบบ full game ให้เพื่อนดูเลยแล้วกันนะผมกุญแจสีแดงนะผมเพื่อนๆจะได้จากการเล่นมินิเกมนั้นเพื่อนแล้วก็กุญแจสีน้ำเงินนะครับเพื่อนๆจะได้รับจากการที่เพื่อนๆเปิดประตูสีดำทางด้านนี้นะผมเห็นไหมประตูสีเขียวนะผมแล้วก็ประตูสีดำในประตูสีดำนั้นจะมีกุญแจสีน้ำเงินอยู่นั้นเพื่อนแล้วก็กุญแจสีม่วงนะเพื่อนๆจะได้รับจากประตูสีชมพูตรงนี้นั่นเองนั้นเพื่อนงงไหมถ้างงนั้นเพื่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปเล่นนะผมแล้วก็ใครที่เข้ามานะผมขั้นตอนแรกที่เพื่อนควรทำนะผมก็คือการตรงนี้เลย ตรงนี้ผมให้เพื่อนลากบอทตรงนี้เข้ามานั่นเองนั้นเพื่อนผมก็ลากบอทไปก่อนเลยละกันนะผม โอเคหลังจากนั้นเขาจะติดบั๊กอย่างนี้นั้นเพื่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนนะผมรีบหากุญแจเพื่อไปไขหาไขควงนั่นเองนั้นเพื่อนผมจะขออนุญาตหาไขควงก่อนเลยละกันไม่รู้ว่าจะอยู่ห้องไหนนั้นเพื่อนปึ๊บ พอเพื่อนคนไหนที่ได้ไขควงมาแล้วนั้นเพื่อนอันนี้นะผมเพื่อนๆต้องรีบขึ้นไปข้างบนนั้นเพื่อนผมแนะนำนะผมใครที่มีห้องวีเนี่ยก็ไปทำห้องวีนั้นเพื่อนเพราะผมเคยไปลองทำห้องธรรมดาโอ้โหเป็นชั่วโมงก็ไม่เสร็จนะเพื่อนๆก็วิ่งไปนะผมเดี๋ยวผมไปอธิบายให้ดูข้างบนนั้นเพื่อนว่าวิธีการเล่นเนี่ยมินิเกมเขาเล่นยังไงนั่นเองนั้นเพื่อน หน้าตามินิเกมนั้นเพื่อนตรงนี้ผมเขาจะเป็นมินิเกมนั้นเพื่อนผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนนะผมเดี๋ยวผมมีคลิปให้เพื่อนดูอีกทีนะผมสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนั้นเพื่อนวิธีการเล่นมินิเกมเลยนะผมคือเราต้องจำนั่นเองนั้นเพื่อนหน้าตาเจ้ากูตี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ละกันหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกอย่างที่เพื่อนเห็นในรูปนะครับเพื่อนๆต้องจำนั่นเองนั้นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นหมวกทรงผมหน้าตารอยยิ้มซี่โครงอะไรพวกนี้นั้นเพื่อนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเริ่มเลยละกันนั้นเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นภาพนะผมเดี๋ยวผมจะแปะรูปค้างไว้เลยละกันนะผมก่อนอื่นเลยผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะกดปุ่มไหนก่อนก็ได้นะเพื่อนเพื่อนๆก็กดไปได้เลยแล้วหลังจากนั้นผมมันจะมี monster มาตามสายพานนี้นะผมให้เพื่อนจำนะผมอันนี้เนี่ยคือไม่ใช่นั้นเพื่อน ตัวที่ถูกนะผมก็คือตัวที่ผมจะขึ้นไว้บนจอนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะอันนี้หน้าตาเป็นงี้เมื่อกดใช่ไปนั่นเองครับผมถ้าเพื่อนคนไหนที่ตอบผิดนะผมไอ้หลอดสีขาวๆของเพื่อนตรงนี้ผมมันจะขึ้นเป็นหลอดสีแดงนะผมให้เพื่อนดูนะ มันจะเป็นหลอดสีแดงขึ้นมา1หลอดนะผมแล้วเมื่อคนไหนที่ตอบผิดจนครบ3รอบเนี่ยอันนี้นะผมเขาจะเริ่มใหม่นั่นเองนั้นเพื่อนผมบอกเลยว่าโอ้โห10 นาทีนั้นเพื่อนใครไม่มีห้องเวียเล่นกันแบบหูตาแตกกันเพื่อนอ่ะเห็นไหมผิดไป1อันนะผมอันนี้นะครับมันก็จะขึ้นสีแดงมา1หลอดนั้นเพื่อนอ่ะอันนี้ก็ผิด ก็ประมาณนี้ผมหน้าตาวิธีเล่นคร่าวๆนั้นเพื่อนจำไม่ดีครับผมรูปนี้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้บนจอผมใครที่กดตอบผิดหรือว่ายังไงเนี่ย3หลอดเนี่ยไม่ต้องรอ10 นาทีนั่นเองนะเพื่อนอ่ะเข้าใจไหมน่าจะเข้าใจแล้วแหละเพื่อนอ่ะจากนั้นนะผมเดี๋ยวผมตัดไปทีนะผมตอนที่ผมไปเล่นแบบ full game เลยแล้วกันนะผมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมเล่นแบบโซโล่เนี่ยจะผ่านหรือเปล่านั่นเองนะเพื่อน อ่ะเพื่อนไหนที่มาถึงตรงนี้นะเพื่อนอันนี้ผมเพื่อนเจอดอกไหนเนี่ยเพื่อนสามารถหยิบกุญแจแล้วไปเสียบได้เลยนะผมเจอดอกไหนใกล้ก็ไปก่อนนั้นเพื่อนอันนี้ผมเจอดอกทองไงไม่ใช่ดอกทองนั้นเพื่อน <laughs> กุญแจดอกสีทองนั้นเพื่อนโอเค เจอดอกทองปุ๊บเสียบปั๊บโอเคครับผมข้างในสีอะไร เฮ้ยสีอะไรวะ น้ำตาลอ่อนเหรอดอกนี้เปล่า โอเคน้ำตาลน่าจะเป็นดอกนี้นั้นเพื่อน โอเคอันนี้น่าจะเป็นไขควงสวยงามโอเคครับผมจากนั้นนั้นเพื่อนเห็นไหมตรงนี้นะผมเขาก็เกิดละเดี๋ยวนี้ผมจะรีบ จูเข้าไปก่อนนะผมจูไปที่บัคก่อนเลยนั้นเพื่อน มันก็เสียวตูดอยู่นะ เกมาเร็วว่าว ไอ้หนุ่มหน้าเก ปึ๊บ โอเคเนี่ยผมให้เขาบัคขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ก่อนนั้นเพื่อนเพื่อนค่อยวิ่งนะผมแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่หลุดนะอ่ะเรียบร้อยเตรียมตัวเสียวตูดได้เลยนะเพื่อน <laughs> อ่ะผมขออนุญาตวิ่งขึ้นไปไขกุญแจสีแดงก่อนเลยแล้วกันนะผมเพราะกุญแจสีแดงนะสำคัญที่สุดนะเพื่อนวิ่งขึ้นไปได้เลย โอเคพอมาถึงตรงนี้ผมใครที่มีไขควงนั้นเพื่อนให้เพื่อนรีบมาไขตรงนี้ก่อนเลยครับผมตู้ไฟปั๊บโอเคหลังจากนั้นให้เพื่อนรีบเล่นมินิเกมนะดูหน้าดูหลังดีๆด้วยนั้นเพื่อน
Oh, it's not
โอเคจากนั้นเหมือนเดิมนะผมอย่างที่ผมบอกไปตัวนี้ไม่ใช่แน่นอนเห็นไหมโลโก้เสื้อมันไม่มีนั้นเพื่อน
No. Sorry.
อะไรนี่ล่ะ โอเคตัวนี้ใช่นั้นเพื่อนเห็นไหมถ้าอะไรก็ครบทุกอย่างครบก็กดสีเขียวนั้นเพื่อนถ้าอันไหนไม่มีก็กดสีแดงนะผมตัวนี้สีแดงแน่นอนแขนขวาไม่ขาดนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่ใช่นั้นเพื่อนเห็นไหมดูตาเขานะผมตาเขาสีแดงสองข้างไม่ใช่แน่นอนแต่ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้อ่ะตัวนี้ไม่ใช่ละกันนั้นเพื่อน แต่ตัวนี้ไม่ใส่หมวกไม่ใช่เลยยิ่งไม่ใช่เลยยิ่งไม่ใส่หมวกเนี่ยยิ่งไม่ใช่เลย อ่ะตัวนี้ใส่หมวกกลับด้านก็ไม่ใช่นั้นเพื่อนเห็นไหม ดูดีๆนะเพื่อนพวกผ้าปิดปากพวกรอยยิ้มนะผมตัวนี้ใช่ไหมอ่ะอ๋อตัวนี้ใช่นั้นเพื่อนโอเคสีเขียว แล้วก็ตัวนี้อ่ะตัวนี้หมวกกลับด้านนะผมตัวนี้ไม่ใช่แน่นอนก็กดปุ๊บสีแดงไปได้เลย ตัวนี้ใช่ไหมโอเคตัวนี้น่าจะใช่นั้นเพื่อนน่าจะครับผมเพราะผมบางทีก็ดูไม่หมดหรอกแม่งไวเกินนั้นเพื่อน อ่ะเห็นไหมผมตอบผิดไปนะผมตัวเมื่อกี้เนี่ยใช่แน่นอน ตัวนี้ก็ใช่แน่นอน ดูต้องดูรายละเอียด detail ว่ามันหมดนะเพื่อนพวกแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยนั่นเพื่อนเพราะบางทีเนี่ยรอยยิ้มนะก็เนี่ยที่ผมพลาดบ่อยๆเนี่ยรอยยิ้มอ่ะตัวนี้อะไรอ่ะตัวนี้น่าจะใช่ครับผมครบแน่นอน อ่ะ30 วิกับอีก2อันรอดหรือเปล่า เอ้าพลาดอะไรไป ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ล่ะตัวนี้ใช่โอเค <gasps> อีกอันเดียวรอดหรือเปล่าเจม20 วิโอเคครับผมตัวนี้ไม่ใช่นะผมเห็นไหมแขนขาดนั้นเพื่อน ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ใช่โอเค แล้วก็ตัวนี้ไม่ใช่นั้นเพื่อนเห็นไหมตาแดงสองข้างนั้นเพื่อนก็กดสีแดงไป แล้วก็ตัวนี้อ๋อตัวนี้ไม่ใช่แน่นอนเห็นไหมไม่ใส่หมวกโอเครอดตายนะผมมากุญแจสีแดงเร็วเข้า
Wow, you better not use that key. It looks dangerous.
โอเคกุญแจสีชมพูอยู่ข้างบนนั้นเพื่อนเจอดอกไหนก็วิ่งจำนิดนึงครับผมขออนุญาตวิ่งลงไปก่อนเลยแล้วกันนะผมดอกสีแดง แล้วนี้สีน้ำตาลไหนวะผมลืมแล้วเนี่ยเพื่อนขออนุญาตวิ่งแป๊บนึงนะครับผม
Are you sure you want to go through that door?
โอเค
You don't know what's behind it.
สีเขียวอยู่ข้างบนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเราต้องไขสีเขียวก่อนนั้นเพื่อน วิ่งไปเร็วเข้า สีเขียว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  ขวามือผมจำได้นี่ไง แล้วก็ดอกนั้นสีชมพูใช่ไหม โอเคดอกนั้นสีชมพูนั้นเพื่อนแต่ผมต้องไปขายสีเขียวก่อนนั้นเพื่อนเพื่อไปขายห้องสีน้ำตาลนะผม โอเคสีเขียวเรียบร้อย ต่อไปสีน้ำตาลนั้นเพื่อนต้องวิ่งกลับไปนะผม เฮ้ยผมเสียไอ้ตัวนี้ว่ะผมว่านะตอนผมไปห้องใต้ดินนะแม่งหลุดมาแน่นอนอ่ะผมดูทรงละ สีน้ำตาลนะผมเก็บมา เวลาเหลือ5 นาทีผมก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะน่าจะทันแหละเพื่อนเราก็ทำเวลาไวอยู่ถ้าไม่เสียเวลาจู้ไอ้นี่นะ โอเคน้ำตาล โอเคครับผมสวยงามอ่ะดอกสีฟ้านั้นเพื่อนก็เก็บมาไขประตูตรงนี้เลย โอ เคต่อไปสีม่วง
My bad. I think there's something stuck in my throat.
สีม่วงจะอยู่ข้างบนนั้นเพื่อน ผมขอคำนวณกันนะถ้าผมเก็บม่วงปุ๊บแล้วผมก็จะเก็บสีชมพูลงมาไขประตูบานนู้นแล้วผมก็ต้องวิ่งขึ้นไปอีกรอบนึงเพื่อเก็บสีขาวโอเคตามแผนตามนี้เลยแล้วกันนั้นเพื่อน ไขม่วงปุ๊บเก็บดอกสีชมพูมาไขประตูสีชมพูโอเค อ่ะเนี่ยผมดอกสีม่วงปุ๊บ อ่ะเสร็จแล้วไขเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยขึ้นมาเก็บสีขาวนะเพื่อนผมจะไปดอกสีชมพูก่อนเลยละกันนะผมเพราะสีชมพูเนี่ย ผมลุ้นว่ะผมลุ้นไอ้นี่มันหลุดมาว่ะเพื่อนเพื่อนว่าไงใครหลุดกด1ไม่หลุดกด2ตายกด3อ่ะไม่ใช่จะตายได้ไงแล้วตายอะไรบ่อยๆโอเค พี่ไม่หลุดผมก็อุ่นใจแต่สักพักพี่ก็มาเข้าหลังผมนี่ไม่ใช่นะพี่โตโอเคครับผม
Wait a minute. This looks familiar.
โอเค ผมจะวิ่งขึ้นไปสำรวจข้างบนก่อนเลยนั้นเพื่อนเผื่อข้างบนเขามีกุญแจนะผม อ่ะนี่เจอจริงๆด้วยนะเพื่อนอ่ะ เก็บกุญแจมาผมสีชมพูนะ จากนั้นดูหน้าดูหลังดีๆนะผมเดี๋ยวตุยนะเพื่อน โอเคถ้าเขาไม่วิ่งตามมานี้เราก็ ปึ๊บดูดีๆโอเคไม่มีครับผมสีชมพูวิ่งไป ติดปลั๊กอยู่อ๋อโอเคสวยงามเลย ไข่ชมพูก่อนเลยนะผม
Hey, dude, this is your last warning.
สวยงามจากนั้นเพื่อนผมจะวิ่งอ้อมนิดนึงนะ
Don't go behind that door.
ผมจะไม่วิ่งตรงๆนะผมเดี๋ยวแม่งหลุด โอเคพ้นละเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเก็บสีขาวดอกข้างด้านบนที่เราไปไขไอประตูสีม่วงออกมานั้นเพื่อน มันต้องผ่านที่รอบนี้แล้วนะเล่นคนเดียวมันก็พอทันอยู่นั้นเพื่อนแต่ทางที่ดีเนี่ยมาเล่นกับเพื่อนดีกว่านะมันน่าจะไวกว่านั้นเพื่อนไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะผมอ่ะสีขาวสีขาวสีขาวอยู่ในห้องโอเควิ่งเข้าไปได้เลย โอเคติดปลั๊กยาวเลยเปล่ายาวเลยก็ได้นะเราอะ โอเคครับผมพอได้ขาวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้แดงนั้นเพื่อนนี่สีขาวปุ๊บได้สีแดงต่อ โอเคได้สีแดงเสร็จแล้วแดงปะวะ แดงแหละ ไม่แดงก็ชมพูอ่ะ กุญแจสีกุญแจไม่ค่อยอุ้ยเสียวตูดอุ้ยไปดีกว่ากุญแจสีแดงไม่เหมือนสีชมพูเลยเพื่อนดูดิ อ่ะพอได้สีแดงตรงนี้นั้นเพื่อนอันนี้นะให้เพื่อนรีบขึ้นไปข้างบนนะผมเพื่อไปจำตัวเลขทางด้านใต้โต๊ะนะอ่ะผมอนุญาตวิ่งขึ้นไปก่อนเลยนะผมเวลาเหลือน้อย ผมไม่กอแล้วกันนั้นเพื่อนลุ้นไปพร้อมผมเลยอ่ะเนี่ย สีแดงปุ๊บไข่ปั๊บ
Wait, no way!
ดูเลข
It's not his office!
ดูเลขปุ๊บ
Wait a minute. It looks like someone stole some very classified files related to Bestie lore.
8970 โอเค รีบวิ่งลง ไปนั้นเพื่อน
How strange.
8970 8970 8970 8970นี่ครับเสร็จแล้วนะครับได้เลขมาก็รีบมาไขตรงนี้นั้นเพื่อน8970โอเค เร็วเข้า อ่ะพอได้เหรียญทองตรงนี้นะเพื่อนให้เพื่อนรีบมาไขตรงตู้ตรงนี้ครับผม โอเคได้กุญแจสีดำไปต่อ50วิ50วิ อย่าไล่อย่าหลุดอย่าไล่อย่าหลุด ขอแค่นั้นเลย โอเคโอ้โหเหลือ1 นาที เดี๋ยวตูด เสร็จแล้วนะผมเหมือนเดิมนะเพื่อนดอกสีน้ำเงินรีบไปขายเร็วเข้า40 วิ สักพักไอ้นั่นหลุดมาแห่ใส่หน้าเรานี่เหี้ยเลยนะผมมา <laughs> ขออนุญาตวิ่งไปก่อนเลยนะผมขออภัยในความหยาบด้วยนะเพื่อน อารมณ์เกมมันก็ต้องมีนิดนึงโอเคขายได้เลยปึก ฮ่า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 เรียบร้อยครับผมขายเสร็จแล้วนั้นเพื่อนเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้เขาจะตัดไปเราไปต่อสู้กับบอสนั่นเองนั้นเพื่อนอ่ะพอมาถึงตรงนี้นั้นเพื่อนอันนี้นะเพื่อนๆต้องทำการขยับตัวหนึ่งทีนะผมนี่เลย ขยับตัวก่อนนั้นเพื่อนถ้าใครมากับปาร์ตี้นะเพื่อนให้เพื่อนๆของเพื่อนๆนะผมลองขยับตัวก่อนนะผมไม่งั้นเนี่ยจะเดินไม่ได้นั่นเองนั้นเพื่อนแล้วก็อันนี้ก็เป็นมินิเกมง่ายๆเลยนั้นเพื่อนไม่ง่ายหรอกก็ตึงอยู่ผมก็ตายหลายรอบอยู่อะ พูดยังไม่ทันขาดคำก็แตกนะเพื่อนแต่อันนี้ไม่เป็นไรครับผมเพราะนี้เนี่ยผมจำได้ว่าผมมีคลิปตอนที่ผมไปเล่นตัวหลักมาอยู่นั้นเพื่อนโซโล่ผมก็ผ่านอยู่นั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวภาพเป็นไงเดี๋ยวไปดูนะผมเดี๋ยวผมจะได้อธิบายด้วยว่ามินิเกมมันเป็นยังไงนั้นเพื่อนอ่ะใครที่เข้ามาผมอันนี้ครับผมมินิเกมอันนี้นั้นเพื่อนมันจะมีบอส1ตัวนะผมซึ่งบอสเนี่ยเราต้องเล่นไปเรื่อยๆครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีแท่นปืนใหญ่ให้เรานะอ่ะอันนี้ผมให้เพื่อนสังเกตทางด้านกลางจอนั้นเพื่อนเขาจะมีบอกเลยเพื่อนว่าบอสเขาผมจะปล่อย skill อะไรมานั้นเพื่อนนี้เพื่อนต้องรีบอ่านนิดนึงครับผมอ่ะอย่างอันนี้ผมเจอแพนเค้กเนี่ยเพื่อนก็ต้องวิ่งหลบนะผมอ่ะพยายามอ่านข้างล่างนั้นเพื่อนถ้าเกิดขึ้นคำว่า get to somewhere นั้นเพื่อนอันนี้นะให้เพื่อนรีบมองหาเสานั้นเพื่อนซึ่งเสานะผมมันจะมีด้วยกันทั้งหมดแค่2เสานั้นเพื่อนซ้ายกับขวาเท่านั้นเองนั้นเพื่อนอันนี้นะเพื่อนๆต้องรีบทำการกระโดดขึ้นไปนั่นเองแทนที่ดีนะผมอย่าอยู่ริมมากหรือว่าอย่าอยู่ตรงกลางมากนั่นเองนั้นเพื่อนถ้าเพื่อนอยู่ตรงกลางมากเนี่ยเห็นไหมเพื่อนมันจะมีลูกไฟอย่างนี้นะผมโผล่ออกมานั้นเพื่อนอ่ะนี่เลยที่ผมบอกนั้นเพื่อนเล่นไปเรื่อยนะผมเขาจะมีแท่นยิงมาให้เพื่อนยิงนะเห็นไหม ถ้าอยู่กลางมากก็ไม่ดีนั้นเพื่อนเพราะถ้าเพื่อนคนไหนที่เจอแบบไอ้ skill ที่แบบทุบพื้นนะนี้เพื่อนผมบอกเลยนะตายห่านะมัน skill โคตรแรงนั้นเพื่อนอ่ะก็เล่นไปเรื่อยๆนะผมอ่ะแล้วเมื่อกี้ผมลืมบอกนะผมพูดไม่ทันไม่ใช่หรอกไอโล่ shield เมื่อกี้นะครับที่เพื่อนเห็นกันนะเพื่อนถ้าบอสมันยิงแล้วนะผมอันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องกดคลิกที่จอนะผมใครที่เล่นในคอมเนี่ยก็คลิกเมาส์ได้เลยนะเพื่อนหรือว่าจะเปิด auto click ไปได้เลยนะผมอ่ะก็ไม่มีอะไรผมบอสเนี่ยมันก็จะมี skill เดิมๆนั้นเพื่อน เห็นไหมแพนเค้กกระโดดนะผมแต่ที่สำคัญเนี่ย skill นี้ห้ามพลาดเลยนะเพื่อนนี่เลยบนเสาอย่างนี้ครับรีบกระโดดขึ้นไปนะผมบอกเลยใครกระโดดพลาดแม้แต่นิดเดียวหูยเกิดใหม่เล่นใหม่นะผมเล่นใหม่ตั้งแต่แรกนั้นเพื่อนไม่ใช่เล่นใหม่แค่บอสนะผมก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมจนเพื่อนๆนะผมยิงครบ4ครั้งนั่นเองนะเพื่อนและเดี๋ยวนี้ผมจะกรอภาพไปไว้นะผม เรียบร้อยแล้วผมก็ดู skill ดีๆนะเพื่อนอันนี้ผมเห็นไหมตอนนี้น่าจะตอนจบแล้วผมถ้าผมจำไม่ผิดนี่เลยรีบมายิงหนังสติ๊กนั้นเพื่อนถ้าเพื่อนๆไหนที่ไม่ยิงนะเพื่อนอันนี้ครับเขาจะหายไปอันนี้เพื่อนๆต้องไปสู้กับบอสใหม่นั่นเองนะเพื่อนไม่ได้สู้กับบอสใหม่หรอกสู้กับบอสต่อนั้นเพื่อนบอสก็จะปล่อย skill อย่างเงี้ยครับผมจนไอแท่นตรงนั้นเขาจะเกิดมานั้นเพื่อนนี่เลยใครผ่านแล้วผมหน้าตาก็จะเป็นแบบผมอย่างนี้เลยนั่นเองนั้นเพื่อนเสร็จแล้วเพื่อนๆก็แค่รอเวลาผมแล้วก็กดรับของกันไปได้เลยนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้เลยครับผมของก็จะเด้งลงมาอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆก็กดรับของกันไปเลยครับผมฟินฟิน0 บาทนั้นเพื่อนโอเค อ่ะก็เป็นของฟรีง่ายนะผมซึ่งใครที่มีเพื่อนเนี่ยยังไงก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาทำกันนะผมเอาละผมสำหรับนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนใครที่ดูคลิปนี้จบนะผมมีเพื่อนก็อย่าลืมชวนเพื่อนไปเล่นกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนั้นเพื่อนเพื่อนคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะใครอยากได้ของชิ้นนี้ยังไงก็อย่าลืมรีบเข้าไปทำกันนะครับผม